สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ เอ้ยคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ วันนี้ลงคลิปช้านะ พอดีเป้ไปทำบุญมาก็วันนี้เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็วันนี้ขอให้เป็นวันโชคดีของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะ เมื่อวานนี้หวยเราเข้าแค่ตัวเด่นเนาะ แต่ถ้าใครรูดแปดก็มาสองฮานอยนะคะ ก็แสดงความยินดีกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้รูดก็เสียใจกับทุกคนนะคะ วันนี้มาเอาใหม่นะ ก็วันนี้เด่นของเรามีสี่กับหกนะคะ สี่กับหก แต่ถ้าใครจะรูดให้รูดหกนะคะ ถ้าใครจะรูด เอ้ย ถ้าใครจะรูดให้รูดสี่นะคะ <laughs> ให้รูดสี่ หรือว่าจะรูดหก เออ วันนี้ใครจะรูดสี่หรือหกดี เออ อ่ะ วันนี้ก็ถ้าใครจะรูดให้รูด แต่เป้ว่าวันนี้ถ้ามันจะมา วันนี้ถ้าใครจะรูดให้รูดหกแล้วกันค่ะ รูดหกเนาะ เพราะว่าเด่นมันอยู่ที่หก หกกับสี่นั่นแหละค่ะ ก็มาดูกัน รูดหกแล้วกันนะคะ สายรูดสายวิ่งให้รูดหกนะคะ ก็มาดูตัวเจาะของเราว่ามีตัวไหนบ้าง มีหกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่เจ็ด เด่นที่ เด่นที่สี่ แต่ว่า แต่ว่าเป้ชอบหกอ่ะวันเนี้ย อืม แล้วก็สามตัวของเรามี เจ็ดหกสี่ แล้วก็ห้าสี่หนึ่ง แล้วก็ ห้า หก เจ็ด ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ก็ถ้าทุกคนจะเสี่ยงโชคก็ขอให้มีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะ หวยมันมีทุกวัน เล่นพอประมาณตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้ค่ากับข้าวนะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันโชคดีของทุกคนนะคะ วันนี้ไปทำบุญแล้วขอให้เราโชคดีเนาะ เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะ วินนะคะอันเนี้ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์ให้เป้นะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี เก่า หรือว่า เอฟ ซี ที่เพิ่งเปิดมาดูคลิป ครั้งแรกนะคะ ก็ ก็ลองดูย้อนดูคลิปเก่าๆของเป้ก็ได้นะคะ ก็ ก็มีเลขมันก็จะมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งของเราเลขเด่นของเราก็เข้าทุกวันนะคะ เข้าเกือบทุกวัน มีสองวันที่แล้วมั้งที่มันหลุดไม่เข้าเลขวิ่งอะไรเลยค่ะ เมื่อวานนี้เป้ให้วิ่งแปด รูดแปดก็มาสองนอยนะคะ ถ้าใครรูดใครวิ่งก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกแรงกำลังใจนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เป้นะคะ ก็วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ